เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมค่ะไวน์องุ่นไซมัสเขียวนะคะ หมักไซรัปไซมัส มาดูกันว่ารสชาติจะถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูค่ะ สีสวยน่าดื่มมากเลย เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ มันอร่อยอ่ะเพื่อนๆ มันมีความแบบ มันหอมอ่ะ มันหอมองุ่นไซมัทคัสอ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ ป้าหมูจะพาเพื่อนๆแปรรูปองุ่นไซมัทแคทนะคะ องุ่นไซมัทแคทมันก็จะเป็นลูกใหญ่ๆสีเขียวแบบเนี้ยเพื่อนๆ มันก็จะมีหลายไซส์หลายเกรดนะ มันใช้ได้ทุกไซส์ทุกเกรดเพื่อนๆขอให้เป็นไซมัทแคทนะ เพราะตัวนี้มันจะได้ความหวานความฉ่ำนะ สูตรในวันนี้นะคะป้าหมูจะใช้ไซรัปองุ่นไซมัทแคทของรองบีดนะ เพื่อนๆสั่งในแอปส้มแอปฟ้ามีขายนะคะ สั่งได้เลยองุ่นไซมัทแคทนะ รองบีดนะคะเขาจะมีไซรัปองุ่นเนี่ยมันจะเป็นองุ่นไซมัทแคทองุ่นเคียวโฮเพื่อนๆดูดีๆนะเวลาสั่งนะ ถ้าเพื่อนๆใช้องุ่นม่วงนะ หรือว่าองุ่นแม่มดนะ เพื่อนๆก็ใช้ไซรัปองุ่นเคียวโฮนะคะ มันถึงจะเข้ากันนะ ถ้าเป็นองุ่นไซมัทแคทเขียวแบบเนี้ย เพื่อนๆสั่งเป็นไซรัปองุ่นไซมัทแคทดิบแบบนี้นะ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะ อย่าสับสนนะคะ เพราะว่ามันจะคนละกลิ่นละรสกันนะสูตรในวันนี้ป้าหมูใช้องุ่นหนึ่งกิโล ไซรัปองุ่นไซมัทแคทหนึ่งขวด น้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโล เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเนื้อองุ่นให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวจะมาดูในขั้นตอนต่อไปนะ องุ่นไซมัทแคทหนึ่งโลนะคะ ก็ได้ชามใหญ่อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ เนี่ยป้าหมูหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เห็นไหมคะ ไวน์องุ่นนะ เราจะไม่ใช้เครื่องปั่นนะคะ เราจะต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบเนี้ย ถ้าเพื่อนๆไม่มีที่บด ที่บดมันที่บดองุ่นแบบนี้นะ เพื่อนๆก็ใช้มือล้างให้สะอาด แล้วก็ใช้มือบีบขยำนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้มันละเอียดนะเพื่อนๆ ให้มันแบบแตกออกจากกันก็พอนะ เดี๋ยวป้าหมูจะกดให้ดูนะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ที่บดองุ่นเนี่ย เนี่ยเราจะทำแบบนี้เพื่อนๆดู ทำแบบนี้แป๊บเดียวเนี่ยมันแตกเลยเห็นไหม เนี่ย ง่ายๆเลยสะอาดด้วย มือเราก็จะไม่สัมผัสโดนองุ่นนะคะ เนี่ยกดเบาๆเองเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม แตกแล้วแค่เนี้ยใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวป้าหมูจะกดองุ่นให้ครบทั้งถ้วยนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาดูในขั้นตอนต่อไป เราจะใช้น้ำหนึ่งลิตรมาต้มนะ เทลงหม้อเลยค่ะ เปิดเตาค่ะ เราใช้ไฟแรงได้เลยนะตอนนี้ ตอนนี้น้ำร้อนแล้วเราจะเทองุ่นลงไปเลยค่ะ องุ่นที่เราบดยีแล้วแบบนี้นะคะ หนึ่งกิโลเนี่ยเยอะมากเลยเพื่อนๆดูนะ เทลงไปเลยค่ะ เราใช้หนึ่งกิโล ตัวนี้เป็นองุ่นไซมัทคัสเขียวนะคะ เราเทองุ่นลงไป เติมน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายขาวนะ เทลงไปเลย เราอยากจะให้สีไวน์มันสวยนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายขาวนะ ถ้าใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ย สีมันจะเข้มนะคะ เทน้ำตาลทรายลงไปเพื่อนๆคนเลยนะ คนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะ องุ่นเราจะไม่ต้มนานนะเพื่อนๆ เราคนจนน้ำตาลทรายละลายเนี่ยเพื่อนๆดูน้ำมันจะใสขึ้น พอเห็นน้ำตาลทรายละลายเราจะปิดเตาเลยค่ะ ปิดเตาได้เลย ตอนนี้เราก็พักจนน้ำต้มองุ่นนะคะ เป็นอุณหภูมิห้องนะ คราวนี้เราจะมาผสมนะคะเพื่อนๆ เราจะเติมไซรัปองุ่นไซมัทแคทแบบนี้นะคะ ของรองบีดนะเติมหนึ่งขวดเลยเทลงไปเลยค่ะ เราเติมไซรัปองุ่นไซมัทแคทลงไปเพื่อนๆเติมน้ำส่วนที่เหลือลงไปสี่ลิตรค่ะ น้ำที่ใช้เติมต้องเป็นน้ำดื่มเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้น้ำประปานะ ถ้าใครใช้น้ำประปาเพื่อนๆเอาไปต้มก่อนนะคะ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากัน ในขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเทสยีสต์นะคะ ตักน้ำแบ่งใส่ชามไว้ เราใช้ยีสต์ทำไวน์แบบนี้นะคะ มันสร้างแอลกอฮอล์ได้เยอะกว่านะ เราใช้ยีสต์ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ใช้ช้อนตวงแบบนี้นะ เราจะไม่เทลงกะละมังนะเพื่อนๆ เราเทลงไปในชามที่เราแยกน้ำไว้แบบนี้ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้ยีสต์เขาทำงานก่อนนะคะ ยีสต์ทำไวน์มันจะขึ้นฟูช้ากว่ายีสต์ทำขนมปังเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นมันอาจจะใช้เวลาประมาณห้านาทีนะกว่าจะขึ้นนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ระหว่างที่เรารอให้ยีสต์ทำงานเนี่ย เราก็ไปเทน้ำลงถังหมักก่อนนะ ตอนนี้ยีสต์ของเราก็ขึ้นฟูดีแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ถ้าขึ้นฟูดีแบบนี้หมายความว่าใช้งานได้นะ ถ้ายีสต์หมดอายุนะคะ มันจะตกตะกอนนอนก้น น้ำที่เราเทยีสต์มันจะใสนะ เดี๋ยวเราจะเทลงถังเลยค่ะ เราเทยีสต์ลงถังหมักไปได้เลยค่ะ เทยีสต์ลงไปเพื่อนๆปิดฝาให้สนิทก่อนนะ เขย่าถัง การเขย่าถังมันเป็นการเพิ่มออกซิเจนภายในถังนะคะ แล้วก็เขย่าเสร็จเพื่อนๆคลายฝาถังออกครึ่งหนึ่งนะ ให้เขาขยับได้นะคะ ไม่งั้นถังมันจะบวมนะ เนี่ยแบบเนี้ย คลายฝาถังออกเรียบร้อยเพื่อนๆอย่าลืมติดสติกเกอร์ด้วยนะ องุ่นไซมัส หมักไซรัปไซมัสนะคะ หมักวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ป้าหมูจะหมักในอุณหภูมิห้อง สอง สัปดาห์เพื่อนๆ ครบ สอง สัปดาห์เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตว่าไวน์องุ่นไซมัส หมักไซรัปไซมัทแคทมันจะมีความอร่อยถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์องุ่นไซมัสนะคะ เราหมักมาได้สองสัปดาห์แล้วค่ะเพื่อนๆประมาณสิบห้าวันนะ ตอนนี้นะคะเราก็พอใจในรสชาติแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการน็อกยีสต์เลยค่ะ กรองผ่านกระชอนไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็กรองกากเรียบร้อยแล้ว กากแบบนี้เราจะไม่ใช้ค่ะเพื่อนๆเททิ้งไปได้เลยนะ วันนี้เราจะสอนให้เพื่อนๆแก้ไขรสชาติของไวน์นะคะ ถ้าใครเปิดไวน์ออกมาจะน็อกยีสต์แล้วมีรสขมหรือว่ารสเฝื่อนหรือว่ารสเปรี้ยวนะ เราจะสอนวิธีการแก้ไขโดยการเติมน้ำตาลทรายนะคะ ถ้าทำในสูตรของป้าหมูนะหนึ่งสูตรเนี่ยป้าหมูจะเติมน้ำตาลทรายเนี่ยประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กรัมไม่เกินนี้นะคะ เราเติมลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลย เติม สามสิบ กรัมหรือ ห้าสิบ กรัมเนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆชิมว่าไวน์ของเพื่อนๆนั้นมีรสขมมากเฝื่อนมาก หรือว่ารสขมนิดเดียวนะคะ เราก็ใส่ในปริมาณที่เราต้องการนะคะ ไม่ใช่ต้องทำตามป้าหมูทุกขั้นตอนนะ ถ้าสมมติเพื่อนๆหมักไปเนี่ย สิบ วัน สิบสอง วันเนี่ย แล้วชิมไวน์ของเราโอ้มีรสชาติที่พอดีละนะ ไม่ต้องการเติมอะไรอีก เราก็น็อกยีสต์ได้เลยไม่ต้องเติมนะคะ แต่ถ้าใครหมัก สิบสี่ สิบห้า วันเนี่ย มันมีความขมความเฝื่อนเนี่ยกินไม่ได้นะคะ บางคนก็ชอบรสขมรสเฝื่อนเพื่อนๆนะ ว่าไม่ได้ แต่บางคนอยากให้ติดหวานหน่อย เราก็เติมน้ำตาลทรายในขั้นตอนนี้ค่ะ เติมลงไปได้เลย เปิดเตาค่ะ เราเทน้ำตาลทรายลงไปเพื่อนๆรีบคนนะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายมันติดก้นหม้อนะคะ วันนี้เราจะน็อกยีสต์ที่ สี่สิบ องศาเท่านั้นนะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการทำไวน์ สมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีใช้นะคะ สั่งซื้อที่ป้าหมูได้นะ เวลาที่เราใช้เครื่องวัดอุณหภูมินะคะ จะต้องคนไวน์ไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้ไอร้อนอ่ะมันระเหยขึ้นมา ตัววัดอุณหภูมิมันจะได้จับความร้อนได้นะคะ เพราะมันทำงานด้วยระบบอินฟราเรดนะ นี่ค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆเบาๆ จนกว่าว่าเราจะวัดได้ที่อุณหภูมิ สี่สิบ นะ ตอนนี้มันได้ สามสิบหก นะคะ เราจะไม่เอาอุณหภูมิสูงเกินไป เพราะว่าเราอยากให้แอลกอฮอล์ของเราคงอยู่นะ ถ้ามันเดือดหรือมันร้อนจนเกินไปเลย แอลกอฮอล์จะหายหมดนะ เห็นไหมคะ อุณหภูมิจะค่อยๆขยับขึ้นนะ นี่นะคะ ตอนนี้ป้าหมูวัดได้ที่ สี่สิบจุดหนึ่ง องศา เราก็ปิดเตาได้เลย ตอนนี้เราก็ปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องพักให้ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะ ถึงจะเทลงถังบ่มนะคะ เพื่อนๆห้ามเทลงถังบ่มในขณะที่ไวน์ยังมีอุณหภูมิสูง แม้กระทั่งไวน์ยังอุ่นๆอยู่ก็ไม่ได้นะ ต้องให้เย็นสนิทเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มั่นใจว่าเย็นสนิทแล้วหรือยัง เพื่อนๆน็อกวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยเทลงถังก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตหลังจากที่ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ ตอนนี้เราพักจนไวน์ของเราเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเทลงถังสำหรับบ่มเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เทไวน์ลงถังบ่มเรียบร้อยนะคะ ป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆน็อกยีสต์สองขั้นตอนโดยการเติมสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะ สารตัวนี้นะคะเรียกว่าสาร เค เอ็ม เอส นะคะ หรือว่าสารคงสภาพนั่นเองนะ เม็ดเขาจะละเอียดนะคะ เหมือนเกลือปรุงทิพย์นะ หนึ่งสูตรของป้าหมูเนี่ยถังหกลิตร เราจะใช้สองช้อนแบบนี้ ใครที่สั่งซื้อสารจากป้าหมูไปจะได้ช้อนแบบนี้ไปด้วยนะ เราใช้ตามคลิปที่ป้าหมูสอนได้เลยค่ะ ตัวนี้ละลายค่อนข้างง่ายนะคะ เราจะตักแล้วก็เทลงไปในถังได้เลย นี่นะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนพูนๆไปเลยเพื่อนๆใส่ไปเลย สองช้อน เราใส่สาร เค เอ็ม เอส ลงไปนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเขย่าอะไรเลยนะคะ ปิดฝาถังให้สนิทแค่นั้น สารตัวนี้มันละลายค่อนข้างง่ายนะคะ เราจะบ่มในอุณหภูมิห้อง เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าไวน์องุ่นไซมัสของเราบ่มไปแล้ว เจ็ดถึงสิบ วัน จะมีรสชาติที่เราถูกใจมากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตไวน์องุ่นไซมัสเขียวนะคะ หมักไซรัปนะ เราบ่มมาได้ประมาณ เจ็ด วันนะคะเพื่อนๆ ความใสมันก็จะได้ในระดับหนึ่งนะ เราจะต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะ เราบ่มผ่านมา เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ย เราก็จะเก็บไวน์ลงขวดก่อนนะคะ เพื่อให้เขาตกตะกอนไปอีกนะ วันนี้ป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆ เก็บไวน์ลงขวดโดยการเติมสารโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ สารโพแทสเซียมซอร์เบตเนี่ย มันช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อยีสต์ค่ะ เวลาที่เราน็อกยีสต์นะคะเพื่อนๆ เราน็อกด้วยอุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาเนี่ย มันก็เป็นการพาสเจอไรซ์ไวน์ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราอยากจะให้มันมีความเป็นแอลกอฮอล์คงอยู่เนี่ย เราจะไม่น็อกในอุณหภูมิที่สูงเกินไป เพราะฉะนั้นยีสต์มันอาจจะตื่นกลับมาทำงานได้อีกนะคะ มันเป็น sparkling wine เพื่อนๆเข้าใจคำว่า sparkling wine ไหมมันก็คือไวน์ซ่าไวน์ที่มันมีกรดนั่นเอง แต่ว่าดื่มได้ค่ะ อร่อยด้วย แต่ว่าถ้าเก็บในระยะยาวเนี่ยเพื่อนๆนะ มันอาจจะเสียรสชาตินะคะ ถ้ากินแบบแช่ตู้เย็นเก็บไว้กินในระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเก็บในระยะยาวเนี่ยป้าหมูก็แนะนำให้เติมสารโพแทสเซียมซอร์เบตนะ เพื่อให้ไวน์ของเรานะคะ คงสภาพสีกลิ่นรสนะ ไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง สารโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ เม็ดเขาจะเป็นแท่งๆเหมือนป้องอ้อยแบบนี้นะ ใครที่สั่งซื้อสารจากป้าหมูไปเนี่ย เพื่อนๆจะได้ช้อนไปด้วยนะ ช้อนตักแบบเนี้ย เราจะใช้งานตามคลิปที่ป้าหมูสอนนะ ขวดเล็ก สามร้อยถึงห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เราจะเติมสารซอร์เบตเนี่ยหนึ่งช้อน แต่ถ้าเป็นขวดใหญ่แบบนี้นะคะ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันมิลลิลิตร เนี่ย เราเติมที่สองช้อนน้ำเงินแบบนี้ สารตัวนี้มันละลายค่อนข้างง่ายนะคะ เราตักแล้วก็เติมลงไปในขวดได้เลย เนี่ยเราใช้ปริมาณแค่นี้เพื่อนๆ ไม่ต้องชั่งตวงอะไรให้ยุ่งยาก เดี๋ยวจะมีคนถามว่า เอ๊ะ ทำไมใส่น้อยจังเลย มันจะมีประสิทธิภาพเหรอ ใส่เท่านี้เลยเพื่อนๆนะ ป้าหมูสอนให้เพื่อนๆใส่ในปริมาณหนึ่งช้อนเนี่ย ป้าหมูทำมาแบบหลายสิบหลายร้อยคลิปมากนะ มันช่วยทำให้ไวน์ของเราเนี่ย มีคุณภาพมากขึ้นนะ พอเราเติมโพแทสเซียมซอร์เบตลงไปเพื่อนๆเห็นไหมมันไปนอนอยู่ก้นขวดเนี่ย สารตัวนี้มันละลายค่อนข้างง่าย เดี๋ยวเราก็จะเทไวน์ลงขวดไปได้เลยค่ะ การเทไวน์ลงขวดเพื่อนๆยกถังไวน์เนี่ยแบบเบามือ ยกแบบนี้เลย กลิ่นหอมมากเลยค่ะตัวนี้ ตัวองุ่นไซมัสเขียวเนี่ยเพื่อนๆมันมีความหอมเป็นเอกลักษณ์นะพวกองุ่นไซมัทแคทเนี่ยมันมีทั้งองุ่นไซมัทแคทเขียวองุ่นไซมัทแคทแดงนะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูก้นถังเห็นไหม เนี่ยเขาตกตะกอนแบบนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยป้าหมูยกเนี่ยตะกอนมันไม่กระดิกเลยเห็นไหม เรายกแบบเบามือค่ะเพราะว่าเรา รู้วิธีรู้จังหวะที่จะยก ถ้าพวดพลาดยกเนี่ย ตะกอนมันละเอียดเพื่อนๆมันมันจะขุ่นขึ้นมาเลย เนี่ยเห็นไหมคะเราก็ได้น้ำไวน์ที่ใสกิ๊กแบบนี้เราจะต้องบ่มในอุณหภูมิห้องต่อนะคะเพื่อให้ได้ไวน์ที่มีความใสเพิ่มขึ้น ตอนนี้เราเติมซอเบตลงไปในขวดแล้วเพื่อนๆเขียนสติกเกอร์มาติดไว้ด้วยตอนนี้ไวน์ลำไย white choc นะคะเห็นไหมเนี่ยป้าหมูก็เก็บวางในอุณหภูมิห้องเลยเพื่อนๆเนี่ยป้าหมูก็ตั้งในชั้นแบบนี้เลย วางในอุณหภูมิห้องปกติเลยเห็นไหมคะ เนี่ยมันได้ความใสแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นไวน์เปลือกสับปะรดนะคะไซรัปสละ เห็นไหมคะเนี่ย มีความใสระดับสิบเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมค่ะไวน์องุ่นไซมัสเขียวนะคะหมักไซรัปไซมัสมาดูกันว่ารสชาติจะถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูค่ะสีสวยน่าดื่มมากเลยเดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ มันอร่อยอ่ะเพื่อนๆมันมีความแบบ มันหอมอ่ะมันหอมองุ่นไซมัทแคทอ่ะ องุ่นไซมัทแคทราคาสูงนะแต่ว่าเวลาที่เราทำไวน์ออกมาเนี่ย มันคุ้มค่าเงินนะมันมีความอร่อยมัน ร้อนท้องร้อนคอบูบว่าเพื่อนๆป้าหมูหมักด้วยไซรัปไซมัทแคทของรองบีดนะ มันให้ความหอมอ่ะเวลาที่เราเอามาทำไวน์นะคะเราใช้องุ่นเนี่ยถ้าเราต้องการความเข้มข้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้องุ่นถึงสิบโล แต่ป้าหมูสอนให้เพื่อนๆใช้องุ่นไซมัทแคทเขียวหนึ่งกิโลไซรัปไซมัทแคทของรองบีดนะหนึ่งขวด มันก็ได้ความอร่อยเข้มข้นแบบนี้เลยเพื่อนๆทำตามสูตรป้าหมูนะเพื่อนๆจะได้ไวน์ที่มีคุณภาพแบบนี้เลยนะ บางคนถามป้าหมูว่าใช้องุ่นอย่างเดียวไม่ได้เหรอคะ ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆอยากใช้ใช้ได้เลย แต่ว่าจากในสูตรที่ป้าหมูใช้องุ่นไซมัทแคทหนึ่งกิโล ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้องุ่นอย่างเดียวเพื่อนๆใช้องุ่นห้ากิโลเลย นะ ลองคิดดูว่าอันไหนมันถูกมันแพงกว่ากันระหว่างการใช้องุ่นไซมัทแคทหนึ่งกิโลแล้วก็ไซรัป ของรองบีดหนึ่งขวด นะคะกับการใช้องุ่นอย่างเดียว ต้องใช้ถึงห้ากิโล เพื่อนๆดูว่าอันไหนถูกอันไหนแพงกว่ากันนะ ต้องไปคำนวณดูนะ มันอาจจะไม่ได้รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมแบบนี้ก็ได้ นะ ก็สูตรใครก็สูตรมันนะคะ สูตรป้าหมูเป็นแบบนี้นะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่าน ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ